จากนี้นะฮะจะเป็นแฟชั่นเซ็ตพิเศษให้สำหรับทุกคนนะฮะชอบใครรักใครก็ส่งเสียงขึ้นมาได้แล้วกันนะจ๊ะ music จัดมา ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้าขอเสียงให้พี่ปุ๋ยสักรอบหน่อยนะขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด comeback ครั้งที่7อัลบั้มชุดที่7ทั้งวันทั้งคืนก็สเวนเจ็ดเอ็ดเจ็บไปเจ็บมายังไม่เข็ดกลับมาอีกทีเพราะภาระยังไม่เสร็จเห็นเด็กแรปกันทั่วบ้านทั่วเมือง HUN comeback ทำให้แรปสั่นสะเทือนส่งข่าวส่งไปเรื่องที่ไม่บิดเบือน HUN กลับมาเตือนเดี๋ยวจะเฮาไม่เตือนสัญญาสารใส่ชุดเจ็ดที่นานแล้วไม่ได้แรปมา7 ปีบอกให้ดีเจว่าวันนี้ละคืนดีวันนี้คืนดีก็วันนี้ละคืนดีอยากจะปาร์ตี้ก็ต้องตีเจ็ดวันอ่านโลกจะพยานอาสกีเจ็ดบาทเอาแบบขำๆผมก็แค่เล่นขำนะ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  เอาขอเสียงให้สุดหล่อที่ออกมาหน่อยนะนะ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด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  สุดหล่อคนหล่อมาแล้วขอเสียงหน่อยมา และเขาไม่เคยหมกเม็ดและเขาไม่เคยพูดเท็จกับใครขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดไม่มีเทคพลาสติกไม่มีการโอนหุ้นให้วุ่นวายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้องใช้รถวิ่งไม่ต้องเติมเบนซินแพง ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วก็ไม่มีคาร์บอมมือบอมคนบอมให้เขาต้องตายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่มีเวทีม็อบมีแต่เวทีก็แสนสบายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้อง SMS MMS ให้แฟนมันจับได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่เล่นแคมป๊อกเขามีน้องน้องไม่คุยได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้องหวยบนดินขอเสียงให้ BKS หน่อยว่า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดเจ็ด สาวสาวที่มาปาร์ตี้เตรียมตัวให้ดีละเซล It's going on tonight อ้าวขอเสียงให้พี่ชาวเจ้าหน่อย Say ho Say ho Say ho
Yo DJ, drop the seven back in the lab. Do this one more time.
โตไว้ที่มันแสนจะสวย พอถึงคราวต้องสวยก็ต้องเป็นแคททั้งเจ็ดขอเสียงให้พี่แท็กหน่อยครับผม ชอบชอบชอบ แข่งรถแข่งเจ็ตสกีได้แชมป์โลกทั้งปีก็ยังต้องใช้เบอร์7อ้าวอ้าวตอนไหนคนรักของใครยังไม่ออกมาส่งเสียงดังๆสักหน่อยแล้ว เซ็กซี่สุดเซ็กซี่จะตายเอชเอชอาร์ก็ยังต้องมีเลข7ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7จ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7เซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7จ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้น7เซ่ ไหนใครชอบเจ็บเจ็บเจ็บไหนใครชอบเจ็บเจ็บเจ็บไหนใครชอบเจ็บขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว